เดย์แฮร์แชมพู
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาในรายการไทยนิยมครับวันนี้เราอยู่กับตำนานทั้งสองท่านในวงการบันเทิงของเราพี่เอ๋ไพโรจน์สังบริบุตรและพี่จิ๊กนวรัตน์ยุคตนันท์นะครับ
ครับ
พี่คุยกับพี่ๆแล้ว ความรู้สึกเมื่อ40กว่าปี กลับมาแบบในความรู้สึกผมอีกครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตมาที่พี่จิ๊กสักนิดหนึ่ง
ครับ
พี่จิ๊กจ๋าตอนที่พี่จิ๊กเปิดตัวเข้ามาเนี่ยผมจำได้ว่าภาพพจน์พี่คือนางเอกวัยรุ่นที่สดใสแววตาเป็นประกายยิ้มหวานมีเสน่ห์ผู้ชายหลงรักทั่วประเทศคือถัดมาจากรุ่นพี่เปี๊ยกอรัญญานะก็มาบ้างมาที่พี่เจี๊ยบนวรัตน์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่หลังจากได้ทั้งตุ๊กตาเงินตุ๊กตาทอง ที่มาของคำว่าสามใบเถาอยากให้พี่เล่าให้พวกเราฟังหน่อย
อ๋อแล้วก็มันอยู่ค่ายเดียวกันนะคะ
อืมครับ
คนปั้นเราคนเดียวกันก็เลยมาอยู่ค่ายเดียวกันก็เป็นแอลจ๋าจิ๊ก
ครับ
ครับ
อืม
สุพรรษาอัมพานวรัตน์แต่นวรัตน์มาที่หนึ่งอัมพาที่สองสุพรรษาที่สาม
ฮะ อัมพาภูสิทธิ์และสุพรรษา
ค่ะ
สามใบเถา
เนื่องพิรม
ใช
แต่ก่อ่นเนี่ยผมเห็นที่มีโปสเตอร์แบบเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
สามใบเถา
ใช่แล้วก็มาเล่นด้วยกันสามใบเถา
เลยสามใบเถา พี่สุพรรษาเนื่องพิลมพี่
ครับ
ค่ะ
แอลอัมพาภูสิทธิ์
แล้วก็พี่จิ๊กนวรัตน์
พี่จิ๊กนวรัตน์
ครับ
ค่ะก็แค่นี้เรามาอยู่ด้วยกัน
สามคน ครับ
ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในทางจอเงินยุค
ค่ายด้วยกัน
แรกเลย
ใช
เป็นภาพย่นตร์เนาะสามใบเถา
จำได้ว่าเล่นเรื่องแรกกับจริงเนี่ยก็คือของคุณนายแดง
ของคุณนายแดง
รักที่ปรารถนา
ใช่แล้วคุณแดงก็เอาพี่เอ๋มาเล่น
อื ม
ครับ
ครับครับ
ให้คู่กับพี่จิ๊ก
ตอนนั้นเคยรู้จักกันมาก่อนหรือยังพี่
พี่
ไม่
เจอกันครั้งแรก
เคยนะพี่เอ๋นะ
งั้นถามเลยดีกว่าพี่เห็นหน้าพี่เอ๋ครั้งแรกพี่คิดว่าผู้ชาย
เป็นยังไงพี่เคมีเป็นยังไง
อุ้ยโอ้พี่เอ๋ดังมากนะตอนนั้นนะพี่เอ๋ดังส่วนพี่ก็ไปเล่นทางพวกพี่แอดสมบัติอะไรอย่างนี้นะพอจับมาคู่กับพี่เอ๋แล้วก็ยังมองพี่เอ๋เป็นคนเลือกหนังมากไม่ค่อยที่จะ10เรื่องเนี่ยเล่นเรื่องเดียวแต่พี่เนี่ย10เรื่องพี่รับหมด
คนนี้เป็นไง ครับ วิธีคิดของพี่ตรงนี้บอกพวกเราหน่อยว่าวิธีคิดของพี่ที่รับหมดเห็นว่าเป็นการทำงานเพราะอะไรครับพี่
มัน เพราะว่าหนึ่งพี่เกิดมาเป็นดาราแล้วมันมีช่วงจังหวะที่เราจะต้องอยู่ได้ช่วงจังหวะไม่มีใครก็จะมาบ้านิยมเรายาว forever
ครับ
ไม่มี
ครับ
เรามันมาจังหวะสั้นๆทำอะไรได้ก็รีบทำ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 จะจบให้มันจบไปอย่างเรียกว่าไหนๆมาตรงนี้แล้วก็โยนเหรียญให้แล้วแล้วก็คว้าเหรียญที่ถูก
ชอบ
นี่ถ้าโบนะ
มัน
พี่เอ๋ไม่ได้เป็นพระเอกเสียดายมากตอนนั้นคุณพอเจตในเรื่องพี่ก็เป็น
คุณพรเจตแก่นเพชร
หัว
อ่ะ
ครับ
สามีภรรยาคุณพอเจตแล้วแกไปติดหนี้เยอะกลางคืนเนี่ยมีคนมาทวงหนี้
อ่ะ
มาแกก็ตายแล้วอ่ะแกก็โกรธมากหมายว่าแกตายแล้วแกห่วงเมียแกก็มาหาเมีย
ครับ
ครับ
คือมาหาพี่อ่ะ
ครับ
เขาก็เอาลูกปิงปองติดตรงตาแล้วก็ปิดพลาสเตอร์แกห้อยลูกปิงปองแกก็ ถูกควักตาเอาตาคืนมา อย่างเงี้ย
ครับ
มาร้องทุกคืนเลยพี่ได้ยินวันนี้คนดูไปดูที่เฉลิมไทยพอไปดูเสร็จออกมาเอาตังคืนมา
เออ
เอาตังคืนมา
ถึงได้บอกว่ามันมี
ปริมาณ
ในสองอย่างคือหนึ่ง
เออไม่เป็นไรเอาตังค์เอาตังค์ได้ตังค์แล้ว
ดังเพราะปริมาณก็ได้
นะ
นะหรือถ้าไม่งั้นก็ต้องดังเพราะ
ต้องคิดอะไรเยอะ
อันนี้เราเลือกกล่อง
เรา เลือกความโดดเด่นขึ้นมา
เลือกเยอะเลือกเยอะ
อัลบั้มเพลงเนี่ยชื่อผมทำเพื่อความมันครับพี่
นี่เลยฮะฮะ
ครับผม พี่มีอัลบั้มของตัวเองด้วยนะ
คือ
เด็กก็เรียนเกษตร
ผมจะทำ อยากทำเพลงอ่ะแต่
เขาถึงก็ชอบเพลง
ผมก็จะ บอกว่าผมไม่ได้ทำเพราะผม คิดว่าผมเก่งผมไม่ได้ทำเพราะผมอวดดีนะแต่ผมทำเพื่อความมันครับ
คืออยากทำ
นี่
ก็อยากทำ
เรามีความสุขเรามีความมันเราเลยทำ
เป็นเทป
ใช่
ขายได้ไหมพี่
เอาได้ดิ
พี่จิ๊กบอก
แล้วกันโธ่
ฮะ นึกว่าพี่เอามาติดข้างฝาบ้าน
อ้าว
เอามีปกแผ่นเสียงนะผม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ปอก โอ้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
ยังมีคนเอาปกแผ่นเสียงให้ผมเซ็นอยู่เลย
โอ้ยเหรอแองจิก
พี่จิ๊กเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ผมขอถามต่อเนื่องมาอีกสักนิดหนึ่งพี่
ฮ่าว่า
มาในณปัจจุบันเนี่ยพี่มันถึงจุดหนึ่งที่พี่
ฮะ
ตัดสินใจว่าเอ๊ะ ฉันจะมาเป็น Blue Angel ฉันจะมาเป็นคนที่ทำบุญทำการกุศลด้วยการที่ช่วยแต่งหน้าให้กับผู้ที่จากไป
อืม ฮะ
ครับ
ตรงนี้แนวความคิดนี้เริ่มมายังไงครับพี่จิ๊กแล้วก็เริ่มทำมานานแค่ไหนยังไง
อันนี้ก็เป็น 10ปีแล้วนะพี่จิ๊กเนาะ
พี่แต่งมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ครับ ครับ
มายังไงพี่ที่เริ่ม
คือพี่เนี่ยก็เล่นหนังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็เกิดอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเหมือนคนทั่วๆไปแหละเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายพี่ก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาเสร็จแล้วพี่เนี่ยเป็นนิ่วอ่ะเสร็จแล้วพี่ก็นั่งเห็นคนในโรงพยาบาลนะโอ้โห เยอะมากพี่ก็ยัง
อืม
ตกใจอุ้ยชีวิตคนแบบโอ้โหเวลาเขาเจ็บป่วยขนาดนี้เลยเหรอพี่ก็นั่งอธิษฐานจิตในใจว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าพี่มีโอกาสหรือพี่มีเวลาที่จะมาช่วยตรงนี้
อืม ครับ อืม แล้วในขณะเดียวกันพี่ก็ตั้งใจจะสะสมเสบียงบุญเอาไว้ด้วย ในการที่เราได้ทำการกุศลให้กับผู้ที่จากไป
ใช่พี่ไม่รู้หรอกนะว่าพี่ทำไปเนี่ยต้องการบุญพี่ไม่ได้ต้องการนะพี่ทำไปเพราะว่าพี่ต้องขอบคุณแล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่เป็นนวรัตน์ยุคนันท์ได้ทุกวันนี้ก็เพราะใครก็เพราะว่าประชาชนที่สนับสนุนพี่อย่างวันนี้น้องอาร์มน้องจิ๊บเอาพี่กับพี่เอ๋มาออกรายการเนี่ย
อืม
โอ้เป็นเกียรติมากเลยครับ
ไทยนิยมอ่ะ
โอ้ยพี่
พี่
คิดดูแทนที่จะเป็นดาราเด็กๆ popular ซึ่งเกิดใหม่แต่มาคิดถึงพี่สองคน
ไม่พี่คืออันดับหนึ่งเอาจริงๆพี่
ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยวันนี้เราได้
อืม
ติดจออีกแล้วทำให้เราติดจออีกแล้วคนเขาก็ดูเราเขาจะชอบเขาจะเกลียดก็ไม่เป็นไรหรอกเขาจะได้รู้ว่าเราคือเราอย่างเงี้ยแหละ
อืม
จะกี่ปีกี่ชาติพี่ก็เป็นของพี่อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เข้าใจไหมคะ
อืมฮะฮะฮะ
นอกจากเวลาเล่นหนังเล่นละครพี่ต้องฝืนเพราะอะไรนั่นมันคือบท
บท
อืม
มันคือชีวิตละคร
อ๋อ
เป็นตัวละครเป็นตัวละคร
เข้าใจไหมพี่เอ๋
พี่เอกแกน่าจะเข้าใจ
พี่คิดว่าพี่จะเข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจเปล่า
คิดว่าพี่เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ก็
เล่นเป็นดูเป็นเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยชื่อคุณกุหลาบเรียบร้อยก็ต้องเป็นคนเรียบร้อย
ครับสุขภาพพี่เป็นไงบ้างครับ
สุขภาพพี่เหรอคะ
ครับ
ให้เป็นโรคอะไรให้พี่เป็นโรคอะไร
ไม่มี ไม่อยากให้เป็นโรคอะไรสักอย่างเดียว
พี่เอ๋เป็นไหม
ครับ
ก็ตอนนี้ไม่มีดูแลแบบ เวชศาสตร์ชะลอวัย
เวชศาสตร์ชะลอ
และฟื้นฟูสุขภาพ
อ๋อ
anti aging
อืม
พี่เอกที่ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดอีกหนึ่งบุคคล
แต่พี่เป็นกระเพาะ
เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองในช่วงวัยที่เหมาะสม
อ๋อ พี่จิ๊กอะครับมีวิธีการดูแลตัวเองไง
พี่จิ๊กเหรอคะ พี่จิ๊กส่วนใหญ่แล้วก็ออกกำลังกายโดยพี่ชอบเดินเดินนะแล้วพี่ก็จ่ายนาฬิกาแล้วก็วัดเวลาตัวเองพี่ต้องเดินให้ได้วันละ19,000อ่ะทุกวันทุกวันค่ะ
วันละ19,000
จะตอนไหนก็ได้จะต้องให้ได้19,000
ครับ
ทุกวันค่ะยิ่งไปสนามบินดอนเมืองพี่ชอบมากเลยเดินไกลมากเดินแล้วก็มุ้ยชอบเดิน
ผมอยากจะบอกว่าวิธีการในการดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้งพี่เอ๋แล้วก็ของทั้งพี่จิ๊กเนี่ย ต้องมีความ มีวินัยในตัวเองสูงมากๆอันนี้ข้อแรกเลยแล้วข้อที่สองเนี่ยพี่เชื่อผมเถอะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานอย่างไรก็ตามนะครับในความเป็นไพโรจน์สังวริบุตรในความเป็นนวรัตน์ยุคนันท์เนี่ยพี่คือชายหนุ่มหญิงสาวที่เจิดจ้าอยู่ด้วยความหล่อเท่ smart แล้วก็สวยน่ารักแจ่มใสในความทรงจำของทุกคนเสมอ
แต่ผมว่านะจุดใหญ่นะเท่าที่ผมสังเกตนะ คือถ้าคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ย ร่างกายจะทรุดโทรมช้า
แต่วันนี้ผมมีความสุขจริงได้พูดคุยกับพี่เอกับ
จริง
พี่จิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับเกียรติจากพี่ในอนาคตเพราะว่าคุย เท่าไหร่ก็
เหมือนไม่มีวันจะได้จบเรื่องได้เลยเพราะว่า ฟังแล้วมันได้ทั้งความสุขและได้ทั้งประโยชน์
ใช่
ครับคุณผู้ชมที่ดูหน้าจออยู่ในขณะนี้ก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเรา
ครับ
นะครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรครับ
ขอบคุณมากครับพี่
พี่จิ๊ก
จิ๊บค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วทุกครั้งแบบผมพี่อะไรให้พี่จิ๊กพี่จิ๊กแบบยกมือตลอดเลยผมจะเอาเป็นแบบอย่างของพี่
ขอบคุณค่ะ
และเป็นเกียรติกับผมมากๆได้อยู่กับ ดาราขวัญใจตั้งแต่ตอนเด็กๆและผมเชื่อว่าจะทำให้คุณผู้ชมที่ชมไทยนิยมอยู่ในตอนนี้มีความสุขและหายคิดถึงดาราที่ ท่าน คิดถึงนะครับตอบแทนความขอบคุณพี่ครับนี่เป็นผลงานของคนไทยนะครับ
ขอบคุณ
เส้นนิ่มๆที่ทำมาจากไข่ขาวนะครับแล้วก็มินนะที่เป็นน้ำนมไข่ขาวนะครับให้กับพี่ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมครั้งแรกของโลกที่เป็นเส้นไข่ขาวไร้แป้งไร้ไขมันและมีโปรตีนสูงด้วยครับ
เพื่อสุขภาพ
ขอบคุณ
อันนี้เป็นผลงานของน้องๆที่เป็นแฟนรายการเรามามอบให้พี่ๆด้วย
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาเราหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะชมการพูดคุยได้มากกว่านี้ทางเพจของไทยนิยมทีวีนะครับส่วนพวกเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปทางช่อง 3 ตรงนี้ก่อนขอบคุณพี่เอ๋พี่จิ๊ก
ครับผมครับขอบคุณพี่
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราด้วยรวมถึงสถานที่ของเราในวันนี้ร้านลิ้มกวงเมงนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ 16:45 น.ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ทุกวันอาทิตย์ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วตอนนี้ผมกับอาจารย์ครับอยู่กันที่วัดเชิงท่าครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับอาจารย์
โอ้โหเป็นวัดที่มีความสำคัญมากนะครับและที่สำคัญการมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดนี้นะครับท่านจะประสบกับความสำเร็จ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์
1 ความรัก 2 การศึกษา
การศึกษาก็มา
3 ความสำเร็จ
เน้นๆกันไปเลย3อย่างนะครับผมงั้นเดี๋ยววันนี้อาจารย์กับผมครับ พาไปขอกันครับผมขอพรกัน
ครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับแชมป์ก็พาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กันที่โรงแรมหรรษาไทยเวลเนสเขาใหญ่เป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์โอโซนเต็มปอดแล้ววิวเนี่ยก็สวยมากโอบล้อมไปด้วยภูเขา
มาที่นี่ครับที่นี่คือจุฬาซอย 50 ถ้าพูดให้ถูกที่นี่คือชุมชนสามย่านครับ
ว่านี่คือสวรรค์ของรักการรับประทานครับใครที่ชอบกินนะคุณนามจะต้องมาที่นี่เท่านั้น
ช่วงนี้ในรายการของไทยนิยมของเราใช้ชื่อช่วงว่าตลาดไทยนิยมครับ
เราพร้อมที่จะนำเสนอผ่านหน้าจอสู่สาธารณะให้ท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
อย่างวันนี้ที่อยู่ข้างหน้าของท่านเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับเรียกว่า Day Hair Herb แชมพูสระผมสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพรธรรมชาติกว่า 14 ชนิดอาทิเช่นใบฝรั่งผิวมะกรูดดอกอัญชันน้ำมันมะรุมน้ำมันมะพร้าวน้ำผึ้งทองพันช่างและสมุนไพรอื่นๆเมื่อเอามารวมกันแล้วจะช่วยในเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมขจัดเชื้อรารังแคและความมันของเส้นผมและหนังศีรษะไม่เพียงแค่นั้นเขามาพร้อมกับครีมนวดผมเคราตินนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ Day Hair เช่นเดียวคุณสามารถใช้คู่กันได้มีแชมพูก็ต้องมีครีมนวดสำหรับครีมนวดผมเคราตินเนี่ยนะครับสกัดจากข้าวสาลีนะครับว่านหางจระเข้โจโจ้บาออยทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อช่วยในการเพิ่มความเงางามและนุ่มสลวยให้กับเส้นผมที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยสำหรับครีมนวดผมเคราติน Day Hair เนี่ยนะครับปริมาณคือ 200 ml นะครับซึ่งปกติเนี่ยจะจำหน่ายในราคา 450 บาทแต่วันนี้ให้คนไทยได้ทดลองใช้ในรายการของเราจะลดเหลือเพียง 265 บาท
โอ้โหนี่มันราคาทองคำ
นะครับเป็นราคาพิเศษให้คนไทยได้ทดลองใช้เช่นเดียวกันครับสำหรับ Day Hair แชมพูสระผม herb แชมพูขวดนี้เนี่ยปกติก็ขายในราคา 450 บาทนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคาทดลองใช้ก็จะเหลือเพียง 265 บาทหากวันนี้คุณผู้ชมอยากจะซื้อคู่กันเพราะว่าซื้อแชมพูก็ต้องมีครีมนวดนะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าเป็นราคา 265 บาทนี่ก็ 265 บาทรวมกัน 530 บาทจริงๆเขาลดมาจาก 900 แล้วนะ450 เหลือ 265 ถูกไหมอันนี้ก็ 450 เหลือ 265 ถ้ารวมจริงๆคู่นี้ 900 เหลือ 530
โอ้โห
วันนี้ลดได้อีก 30 บาท
ลดอีก
นะครับคู่กันอย่างนี้ถ้าสั่งซื้อเข้ามาในรายการไทยนิยมของเราจาก 530 บาทที่เขาลดแล้วนะให้คนไทยได้ทดลองใช้คู่นี้เพียง 500 บาทเท่านั้น
แบงค์500 ใบเดียวจบเลย
ใช่ครับและอันนี้ใช้ได้นานนะคุณไม่ใช่ว่าแบบใช้แบบอาทิตย์เดียวหมดหรืออะไรอย่างนี้นะแล้ววันนี้ราคาเนี่ยทดลองใช้ 500 บาทถ้าผู้ชมสนใจ จำเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้ครับ หรือจะกดเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์ของตลาดไทยนิยมของเราคือ 089 334 9888 ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ 089 334 9888 หรือบางคนถนัดเรื่องของการสแกนไลน์ QR code ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้แล้ว สามารถที่จะสแกนไลน์แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลย และอย่าลืมครับ ถ้าวันนี้ท่านมีผลิตภัณฑ์ของท่าน ติดต่อเข้ามายังรายการของเราที่เพจไทยนิยมทีวีได้เลยนะครับ